สวัสดีครับ
อันนี้เราแถลงว่าเรา
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาจะเหยียบพี่โอมพี่โอมพี่โอม
ไปไม่ขายที่นี่
ทำไมอ่ะ
ข้างหน้า คน อื่นมันไม่เยอะ
ไปเนาะไปเนาะ อ่ะเข้าเลย ไปเลย ซีซั่นสองเป็นยังไงบ้าง
ก็
พวกเราอ่ะ
รู้สึกว่าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ก่อนละกันครับ คือเราทั้งสองคนอ่ะคุยกันตลอดเวลาแล้วก็ตื่นเต้นกับซีซั่น2มาก เพราะเรารู้สึกว่าซีซั่น2มันมีเนื้อหาที่มากขึ้น มันคลายปมหลาย ๆ อย่างที่มันคาไว้อยู่ในซีซั่นแรก และที่สำคัญมันพิสูจน์การแสดงของเราไปอีกขั้นหนึ่งด้วย เพราะว่ามันมีเนื้อหาที่เขาเรียกว่าดราม่าขึ้น จริงจังขึ้นเลิฟซีนแบ
เออ
บ
พัฒนาเรื่องความรักของเราคู่เราเป็นยังไงคุณม่อย
ผมว่ามันก็จะไต่ระดับขึ้นไปนะครับในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันด้วยความที่เราเป็นเรื่องราวที่ดำเนินไปว่าจีบกันจีบกันมีอุปสรรคเล็กน้อยแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันตอนจบซีซั่นหนึ่งทีนี้พอเป็นซีซั่นสองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นแฟนกันแล้วมันก็จะมีปัญหามีเหตุการณ์อื่นๆที่เข้ามาผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไล่ระดับของการเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดอะผมมองว่ามันเป็นการที่ในเมื่อซีซั่นหนึ่งอ่ะเราทำให้แฟนๆอ่ะชื่นชอบคู่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำต่อไปการที่ทำให้คนชื่นชอบแล้วต้องชื่นชอบต่อไปเนี่ย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ อืม ใช่
มันก็ยากแต่เราก็ทำมันได้
ใช่มัน
เราคิดว่าโอเคแฟนๆน่าจะชอบนะครับ
กับดราม่าเหรอคะมันแบบดราม่าเยอะขนาดไหน
มันจะหน่วงไหมคะซีซั่นนี้
เราว่ามันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่ารถไฟเหาะทางอารมณ์มากสำหรับซีซั่นเนี้ย
มันไปหอทางลม
รถไฟเหาะทางอารมณ์
มันวิวนะคะมันวิว
มันมีทั้งวิวมันมีทั้งเหวี่ยง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า คือพอมันด้วยความที่ว่าตัวละครมันเป็นแฟนกันแล้วอ่ะความรู้สึกของความเป็นแฟนคนเป็นแฟนกันอ่ะมันละเอียดอ่อนมากกว่าคนที่กำลังจีบกันอยู่เพราะฉะนั้นน่ะซีซั่นเนี้ยมันจะพยายามทำให้เห็นจุดนี้ของมาร์กิตมากๆว่าความละเอียดอ่อนของคนที่มันเป็นแฟนกันอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เออ
ใช่ครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าบทซีซั่นนี้มันมีความเป็นมนุษย์มากคือไม่มีใครเป็นคนดีดีเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันจะมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆของตัวละครอยู่ซึ่ง
ใช่
น่าสนใจและน่าดูครับดูแล้วน่าจะอินตาม
ครับผม
love scene เยอะขนาด
แฟนๆก็น่าจะคาดหวังหวาน
เออ
เลิฟซีนอะผมชอบมาก
ยังไงทำไมถึงชอบ
อ่ายังไงอ่ะยังไงเออ
เพราะว่ามันเล่าไม่เหมือนเรื่องที่ผมเคยดูอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคู่คิมมอนคอปเตอร์เนี่ยเราถ่ายซีรีส์กันมากี่เรื่องเราไม่เคยเล่นเลิฟซีนเลย
เออ
แม้แต่ซีซั่นหนึ่งก็เกือบ
ไม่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  เลิฟซีนนะเคยเล่นแต่ไม่เคยเล่น make love
อันนี้เลยที่ท่าน
อันนั้นเลิ
แล้วเรามี
make love เหรอ
ฟซีนเลิฟถ้าแค่จูบกันสวยๆอ่ะมันแค่แบบ kiss scene
make love เหรอ อ่า อ่า
แต่เลิฟซีนก็คือบนเตียงหรือระเบียงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เออ
คือซี
ซีซั่นนี้มีระเบียงด้วยเหรอคะซี
ซีซั่นนี้มี
เอ
ซั่นนี้
โอ้ผม
อไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปทั้งบ้านอ่ะ วิ่งตั้งแต่ลานจอดรถขึ้นลิฟต์
<laughs> ลานจอดรถอ่ะขึ้นลิฟต์ได้ห้องน้ำออกมาไประเบียงห้องครัวต่อด้วย
เข้าตึก
เออ
เออ
อ่า
ไม่เคยเบรกแบบตอบต่อ
เออ
ไม่เบรกไม่เบรก
เลย
ไม่เบรกไม่เบรก
แค่หนังเอวีแล้ว
แปลว่าหนัก เยอะ สำหรับเราสองคนเหมือนกันไหม
โอ้มันท้าทายแหละ
ไม่ท้าทาย
อะไรที่เราไม่เคยเล่นน่ะเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ลองดูนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับผมหลังจากที่ได้ลองเข้าฉากเลิฟซีนกันแล้วก็
ใช่ครับ
มองหน้ากันไม่ค่อยติดนะครับพักหนึ่ง
เออ อ่ะมัน เออ เออมันไม่ง่ายขึ้นหรอพอสนิทกันแล้วมันไม่ง่ายขึ้นหรอ
ผม ไม่แบบมัน ไม่ใช่มันไม่ง่ายขึ้นเรื่องง่ายขึ้นอ่ะคืออย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บเงี้ยอันนี้ง่ายแต่ว่า
อ่า
ให้มาเล่นแบบว่า
โนเนีย
โนเนีย
โนเนียโนเนีย
โนเนียโนเนีย
เออ
มันจะมีความแบบเขินมากกว่าคือเฮ้ยเราแบบเอ้ยได้ยังไงเว้ยเฮ้ย
เออ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วจู่ๆวันหนึ่งแบบ
อ่า
น้ำลายมันผสมกันนะเอางี้ มันก็โหดอยู่มันก็โหดทางความรู้สึกเราอยู่แต่ว่าด้วยความเป็นนักแสดงเราก็ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้แหละ
พี่เคยได้ยินคำนี้เปล่าว่าใครรู้สึกก่อนมักจะเป็นคนแพ้
เออ เออ
เออนี่เล่นเลิฟซีนหนักๆน้ำลายผสมกันผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
เออทำไมคะเออทำไมคะเออ
งั้นแล้วผมฉีกกระดาษอะไรเนี่ย
<laughs>
คุณตีกระดาษทำไม
ไอ้ ทำไมเหรอครับมันต้องมีคำถามมันตอบได้ด้วยเหรอ
เออ
เออทำไมเรารู้สึกก่อนล่ะ
มองหน้ากันไม่ติด
เออ
เออทำไมอ่ะ
เอออ่ะคอปเตอร์ช่วยพี่หน่อย
ผมอินแหละผมอินแหละตรงๆว่าผมอินผมต้องยอมรับเลย ไม่ได้บอกกับคอปเตอร์นะเนี่ยเพิ่งบอกก็คือ
อุ้ย โอ้ย
ผมรู้สึกว่าแบบ เราเข้าใจความรักแบบนี้มากขึ้นด้วยแหละ รู้สึกว่ามันก็ ถ้าเอาตรงๆนะพูดได้ปะวะ
อ่า พูดได้ดิพี่
พูดเลยพูดเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะ มันก็โอเค
โอเคกับคนโอเคกับคนนี้
ฮะ
โอเคกับคนนี้หรือโอเคกับความรู้สึกนี้ moment นี้
โอเคคนนี้หรือกับความรู้กับความรู้สึกนี้
ไม่โอเคกับการแสดงว่ามันตอนแรกอะเราคิดวิตก
อ่า
อ๋อเคลียร์
เราคิดวิตกว่าเฮ้ยหุ่นเราจะทำได้ไหมการจูบแบบดูดดื่มกับผู้ชายเนี่ยเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าจิตใจเราจะโอเคไหมเราจะทำใจให้ไม่ขำได้ไหมทำใจให้ไม่นู่นนั่นนี่ได้ไหมแต่สุดท้ายพอผ่านมาได้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่น
อ่า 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 อ่า
อ่
ะ
อ่าดีนะว่ารีบเคลียร์ก่อน
า
ความเป็นนางเอกของเราขนาดไหนเจอ
คือเรื่องของความยากอย่างเงี้ยคือเรื่องแบบทาง physical กายภาพการแบบเล่นเลิฟซีนอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า คนเป็นนักแสดงเนาะมันต้องปรับตัวแล้วก็ต้องทำแต่ละฉากให้มันได้ตามที่ผู้กำกับต้องการอยู่แล้วซึ่งเราสองคนก็ทำการบ้านอย่างหนักหน่วงมากในทางการแสดงนะอะไรเงี้ยก็คือเราทำการบ้านกันทุกๆซีนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้ถ่ายทำด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบไปไวแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเออมัน flow มากๆเลยอะไรเงี้ย
แต่การเป็นนางเอกมันต้องใส่ความเป็นผู้หญิงเข้าไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
มีครับคือตอนที่แบบว่าเล่นฉากอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าให้เหมือนกับใส่จริตจะก้านความแบบ
เออเป็นไง
อ่อยผู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแล้วเราเอาจริตตรงนี้มาจากไหนคอปเตอร์
เธอ <laughs> หลอกหลอก
เขาเคยทำให้เธอดูเหรอ
ไม่คือเรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันก็แบบ มันก็ศึกษากันได้แหละมันมีแบบว่าหลายๆ reference ให้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมี
Reference อ่า
reference ให้ดูเยอะมากครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เราเล่นแล้วคนอินจริงๆว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเขาอินอ่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแล้วคนอื่นอินว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆได้ก็แปลว่าประสบความสำเร็จครับผมก็รู้สึกว่าเออการแสดงของเรามันประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ใช่ คือตอนทุกครั้งที่เข้าฉากกันอ่ะพี่เราจะใช้วิธีนี้
แต่เราไม่เผลออินกันเองนะ
ผมใช้ผมเดินเข้าไปคอปเตอร์ เราเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนเข้าฉากอ่ะ
เออ
เออ
แล้วพอเข้าฉากไปอ่ะเราก็ต้องเล่นให้มันเป็นแฟนกันจริงๆก็คือคุยกันก่อนเข้าฉากแล้วคอปเตอร์ให้เดี๋ยวเป็นแฟนกันแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ
เราก็จะได้แบบว่าเข้าฉากกันไปแล้วมันจะได้ ให้มันเหมือนที่สุดอ่ะซึ่ง
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าด้วยความที่ความรู้สึกข้างในเราอะเราเล่นกันเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนดูก็จะเชื่อว่าเราเป็นแฟนกันจริง
ใช่ใช่ใช่
เรียกที่รัก
ใช่ใช่
เรียกที่รักที่รักที่รักบ่อยๆเผลอบ้าง
อะไรนะครับ
เรียกที่รักที่รักกันบ่อยๆเผลอบ้างไหม
เออเผลอใจไหม
คือจริงๆอ่ะคำว่าที่รักมันเป็นคำสำคัญมากสำหรับตัวละครมาร์กนะ
อ่า
คือสำหรับตัวละครเราด้วยคือเราเป็นกิจเนี่ยมันเป็นคนที่มันขึงขังมากมันไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึกกับใครและการที่มันจะหวานใส่ใครสักคนเนี่ยแปลว่ามันต้องแบบพิเศษมากจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆนะจะบอกว่าซีซั่นเนี้ย มันยากมากที่จะได้กิจพูดคำว่าที่รักมันยากมากแต่พอได้พูดแล้วมันจะฟินมาก
ใช่เพราะงั้นมันไม่ได้บ่อยครับมันไม่ได้บ่อยจริงๆที่เรายกมาก็คือยกมาเล่นๆของจริงอ่ะพูดยากมากพอพูดทีนึงเนี่ยแบบแฟนคลับหรือว่าคนดูทุกคนอ่ะคงจะแบบตกใจมากว่าหมอกิจเขาพูดคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
ปากยากแต่ใจไม่ยากเนาะ
อะไรนะครับ
ปากยากแต่ใจไม่ยาก
ใช่ใจไม่ยากหรอก
ใจไม่ยาก
เราใจง่าย
เออเออ
เออ
เออ
ครับ
เอาฝากเลยแล้วกันค่ะ
อ่
จะได้จบแล้ว
โอเคครับ
า
ก็ฝากนะครับผมพี่ๆทุกคนนะครับผมฝาก Gen Y The Series Season 2 นี้ด้วยนะครับผมทางช่อง 3 กด 33 นะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์แบบ uncut นะครับผมผ่านทาง iQIYI หรือ www.iq.com นะครับวันแรกวันอังคารที่ 21 นี้นะครับเวลา 5 ทุ่ม แล้วก็ที่ iQIYI เวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีนะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ insert เลยบาสเขาถอดไอ้นี่ใช่ปะ
อุ้ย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  ขอสัมภาษณ์ PR ครับผมรู้สึกยังไงบ้างกับการโทรหาพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
เรียบร้อยเลย
อินเสิร์ตนะคะ ปรบมือค่ะ สวยๆ พอยัง ภาพนิ่งนะคะ ขอกล้องนี้นะคะ
ปล่อยไปเลยจบแล้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอข้างหลังนะตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เลยนะสามกล้องไว้เลยจ้า กล้องนี้ครับ กล้องคู่กล้องนี้
โตไปนู่นกัน ไปนู่นกัน ไอ้น้องก็ไปงานเดียวกับพี่แหละ
กล้องนี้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  กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะกล้องนี้นะ นะหนึ่งสอง หนึ่งสองแม่มองกันกล้องนี้ค่ะ เข้าเลยเข้าเลย พี่เขาเก็บไมค์เลย
คู่สุดท้ายนะคะเลิฟซีนเดือดค่ะ
ขนาดไหนครับพี่อาร์ม
มาเหรอ